สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านมิอบนะคะ ดูนะคะ เราได้คลิปมานะ หนูชื่ออะไรลูกหืม หนูชื่ออะไร เดี๋ยวนี้หนูโตแล้วนะ ไปหนูอย่าดื้อสิ จะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะคะเนี่ย ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเนี่ย ไป หนูอย่าดื้อสิลูกซิด อือหือ หนู หนูระวังหนูตกนะลูก อ่า น่าหาของเล่นแล้วนะคะ ก็ขันฟันนะคะ หนูเทอะไร หนูเทอะไร หนูอย่าเทนะ มันกินไม่ได้นะนั่น เราอุ้มเขาขึ้นมานะคะ เราจะเอาคลิปนะคะ เราจะถ่ายรูปเขาว่ายหนู หนูอย่าเทะมานี่ มานี่ มานี่ นี่อะไรเนี่ย เราพูดภาษาไทยนะคะ เพราะคนไทยจะได้รู้เรื่อง ว่ายหนูทำอะไรลูก ไป หนูจะเทะสิลูก หนูพูดภาษาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องใช่ไหม อุ๊ย อุ๊ย ไป ตายเต้ง เต่าเต้ง หนูเต่าเต้ง เต่าเต้ง หนูอย่าเทะนะ น่าน่าขอได้ไหม ขอ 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 หนูอย่าเทะเลย เนาะ หนูอย่าแทะ ไม่ให้หนูแทะ นี่มันแทะไม่ได้นะลูก พลาสติกนะ เต่าเต้ง เฮ้ย แล้วก็เป็นเด็กนะคะ ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะ ดื้อมากเลยนะคะ กำลังคันฟันนะคะ เต่าเต้ง หนูอยู่เฉยได้ไหม ดีนะที่เราจับเขาไว้ข้างบนนะคะ งั้นเราถ่ายคลิปเขาไม่ได้ค่ะ เราต้องเอาไว้ข้างบน หนูจะกระโดดนะ หนูตกนะลูก อยู่เฉย ซิด หน้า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  ดื้อจังเลย นักกี้แม่แมง ไป ไม่รู้ ไปแช่อะไรมาเนี่ย ไปแต่พอเด็กก็น่ารักนะ หนูมิวกลัวมากเลยไปบ้านเรานะคะ หนูมิวกลัวเขานะคะ เป็นตัวอะไรดำๆดุกดิกดุกดิกได้นะคะ ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะ หนูมิวก็คงจะกลัวอีกนะคะ ไม่เอาพาเข้าไปนะ เขาก็ดื้อแล้วเลย เขาโตแล้วนะคะ หนูมิวเต้งๆท่าทางกลัวแน่นอนนะคะ ดูเขานะ เขาดื้อขนาดไหนนะคะ ดูเขานะคะ นู่นไปแล้วนู่น ดูนะคะ หนู หนูทำไมดื้อจังเลย หนูนั่งอยู่เฉยๆ นั่งอยู่เฉยๆสิ นั่งอยู่เฉยๆ โอ้ยโอ้หนูนั่งอยู่เฉยได้ไหม หนูอยากลง โอ้ย ทำไงดี โอ้ย หนูลงไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย หนูลงไม่ได้ โอ้ย หนูลงไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืม หนูลงไม่ได้ หนูลงไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาเอาเขาลงมานะคะ ดูเขานะคะ คุณดื้อความดื้อของเขานะคะ พยายามแกล้งเขานะคะ หนูอย่าดื้อสิลูก โอ้ยไม่เอาแล้วนี่ เขาหยุดลงพื้นนะคะ เราก็ถ่ายรูปเขาไม่ได้นะ เขาดื้อนะคะ อืม เห็นไหม กี่วิแล้ว ไปแล้วเขา ไม่ดื้อนะ ไปแล้วนะคะ